สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลเขตพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะได้มีการจัดโครงการ 1 ตำบล 1 ดิจิทัลหรือว่า OTOD ทุเรียนดิจิทัลที่จังหวัดตราดค่ะ นายพีระเอี่ยมสุนทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนะคะได้เปิดกิจกรรมส่งเสริมเกษตรกรไทยประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพผลผลิตภายใต้โครงการ 1 ตำบล 1 ดิจิทัล OTOD ทุเรียนดิจิทัลซึ่งจัดขึ้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งนนทรีอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดโดยมีเกษตรกรผู้ที่สนใจและตัวแทนจากหน่วยงานภาครัฐเข้าร่วม นายอภิชาติบุตรรอดยังนะคะผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลเขตพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกได้กล่าวค่ะว่าโครงการนี้มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาการจดบันทึกข้อมูลในการทำเกษตรกรรมของเกษตรกรสวนทุเรียนที่ส่วนใหญ่ใช้สมุดบันทึกและกระดาษซึ่งมักทำให้ข้อมูลสูญหายหรือว่าลืมไป ทางดีป้านะคะได้พัฒนาแอปพลิเคชันเกษตรชัวร์เพื่อให้เกษตรกรนั้นสามารถบันทึกข้อมูลการเพาะปลูกได้อย่างมีระเบียบและควบคุมคุณภาพได้ดีขึ้นแอปพลิเคชันนี้ค่ะช่วยเกษตรกรในการบันทึกข้อมูลการเพาะปลูกทุเรียนคำนวณต้นทุนและป้องกันการใช้สารเคมีที่ไม่ถูกต้องอีกทั้งยังช่วยให้เกษตรกรสามารถขยายตลาดไปยังตลาดโลกและรักษามาตรฐานการผลิต GAP ได้อย่างมีประสิทธิภาพพร้อมทั้งยังสามารถแชร์ข้อมูลการผลิตให้กับลูกหลานในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ
วันนี้ก็คือดีป้าเนี่ยเรามาส่งเสริมสนับสนุนให้พี่น้องเกษตรกรนะครับเปลี่ยนนะครับพฤติกรรมการจดบันทึกให้อยู่ใน one app ชื่อว่าเกษตรชัวร์นะครับซึ่งแอปนี้เนี่ยนะครับทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย จดบันทึกได้อย่างเป็นระบบนะครับและเวลาในการตรวจประเมินใบ GAP การขอรับรอง GAP เนี่ยก็จะง่ายขึ้นนะครับเวลาที่กรมวิชาการเกษตรนะครับโดยสบพในพื้นที่ต่างๆเนี่ยนะครับเขาเข้ามาตรวจประเมินเนี่ยครับเราสามารถที่จะโชว์ได้ว่าตอนนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรเปลี่ยนจากการจดในกระดาษมาอยู่ในแอปพลิเคชันนะครับเราทำเพื่อที่จะปกป้องนะครับตัวเราเองนะครับพี่น้องเกษตรกรมีการบันทึกนะครับของตัวเราเองเป็นประวัติเอาไว้และที่สำคัญ เขายังสามารถที่จะส่งนะครับประวัตินะครับการผลิตต่างๆเป็นต้นนะครับไปมีการแชร์ประสบการณ์นะครับในการผลิตให้กับลูกหลานได้อีกต่อไปด้วยครับ